สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับ สายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับ ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ เพียง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับ ออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรก และสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับ สามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับ มือใหม่เลเวลศูนย์นะครับ สามารถเริ่มได้เลยนะครับ พร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า เจ็ดร้อย คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับ สมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับ เรื่องมีอยู่ว่านะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับต้นได้ทำ meal prep แบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ลองทำเมนูที่แปลกๆใหม่ๆนะครับแล้วก็เลยอยากมาแชร์กันในวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นนะครับสายทำงานออฟฟิศนะครับหรือว่าจะเป็นเด็กหอก็แล้วแต่นะครับวันนี้ต้นจะมาแชร์นะครับสามบวกหนึ่งเมนูโบนัสที่ใช้งบในการทำไม่เยอะนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำไม่ได้เยอะจนเกินไปอีกด้วยนะครับเหมาะมากๆนะครับห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเมนูแรกกันเลยนะครับ เมนูที่หนึ่งนะครับไก่สับเทริยากิผักโขมนะครับวัตถุดิบที่ใช้ส่วนใหญ่ต้นจะซื้อจากแมคโครหมดเลยนะครับอกไก่สับ แปดสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะครับใช้ สองร้อย กรัมต่อมื้อก็จะตกอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ บาท ผักโขมแช่ฟรีซเจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับใช้ ห้าสิบ กรัมต่อมื้อประมาณ สามจุดสองห้า บาท หอมใหญ่ครึ่งลูกนะครับสามบาท และก็ข้าวสวยบวกกับเครื่องปรุงประมาณ ห้า บาท รวมงบมื้อเนี่ยแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า บาทเท่านั้นเอง ขั้นตอนการทำนั้นก็ง่ายมากๆให้เราตั้งเตานะครับใส่น้ำมันลงไปในกระทะโดยใช้น้ำมันของอะไรก็ได้นะประมาณหนึ่งช้อน จากนั้นใส่หอมใหญ่นะที่เราสับแล้วลงไปผัดให้หอมนะครับ ผัดสักพักนะตามด้วยอกไก่บดของเราสองร้อยกรัมช่วงนี้ต้นชอบซื้อแบบนี้พอรู้สึกว่ามันทำง่ายมากๆราคาแพงกว่าอกไก่นิดหน่อยแต่ถือว่ายังอยู่ในเรนจ์ที่รับได้จากนั้นผัดไปเรื่อยๆจนสุกทั่วกันนะ และปรุงรสด้วยซอสเทริยากิ หนึ่งถึงสอง ช้อน ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะร่างกายต้องการโซเดียมอยู่แล้วเวลาที่เราออกกำลังกายนั่นเอง เมื่อทุกอย่างสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ ต่อมาเราจะมาทำผักโขมนะครับซึ่งผักโขมในต้นจะใช้วิธีการละลายในตัวกระทะนั่นเองนะใครที่นะครับมีไมโครเวฟก็จะใช้ไมโครเวฟแทนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อละลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะรินน้ำออกนะครับให้หมดจากนั้นก็ปรุงรสด้วยพริกไทยเล็กน้อยเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทำง่ายมากๆนะครับเห็นไหมใช้เวลาน้อยมากนะครับจะได้ความหวานของตัวหัวหอมนะครับแล้วก็ซอสเทริยากิด้วยนะครับโปรตีน สี่สิบ กรัม คาร์โบไฮเดรต หกสิบห้า กรัม ไขมัน สิบสาม กรัมนะครับพลังงานจะตกอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด แคลอรี่นะครับหากเทียบกับข้าวไก่เทริยากิทั่วไปสังเกตสีที่เข้มของตัวไก่เนี่ยจะมีโซเดียมที่เยอะกว่าที่เราใส่เข้าไปอีกนะครับและมันกว่าด้วยนะครับเวลาเลือกกินนอกบ้านก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ เมนูที่สองนะแฮมเบอร์กหมูสับ low fat วัตถุดิบที่ใช้นะครับสันนอกหมูสไลด์หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะครับใช้สองร้อยกรัมต่อมื้อก็จะตกอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ บาทขนมปังโฮลวีตนะครับสี่สิบสามบาทยี่สิบแผ่นนะของฟาร์มเฮาส์ใช้สี่แผ่น แปดจุดหก บาทหอมแดงหนึ่งเสี้ยวนะผักสลัดเท่ากับห้าบาทชีสสองแผ่น หกจุดสองห้า บาทและเครื่องปรุงนะทั้งหมดสามบาทรวมงบมื้อนี้เนี่ยใช้ไป สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า บาทเท่านั้นเอง ขั้นตอนการทำก็คือต้นจะเตรียมผักนะครับก่อนอย่างแรกนะพวกหอมแดงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะเราจะซอยนะครับสับเป็นแว่นแบบนี้นะครับต้นจะดึงออกข้างในเพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบ
ไว้แต่ง
กินรอบนอกมากกว่านั่นเอง ขั้นตอนต่อมานะให้เราเอาสันนอกสไลด์นะแยกมันออกนะครับเท่าที่เราพอจะทำได้นะจากนั้นก็เอามาสับนะเป็นหมูสับแบบนี้นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงแล้วก็เมื่อยมือนะครับ
ซอสหอยนางรม เจ้าเก่า
เสร็จปั๊บเราจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆนะครับ พริกไทยนะครับเล็กน้อย แล้วก็ไข่ไก่เต็มฟองหนึ่งฟอง จากนั้นนะให้ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมของเราให้เข้ากันทั้งหมด
ไม่ขัดใจ ไม่เข้ามือ แบ่งสัก
เสร็จแล้วนะตั้งเตาให้ร้อนนะเติมน้ำมันเล็กน้อยนะต้นจะใช้เทชชู่นะเช็ดน้ำมันออกนิดนึงเราจะได้แฟตจากตัวชีสอยู่แล้วนะครับเมื่อกระทะร้อนแล้วก็ให้เราเอาเนื้อเนี่ยจี่ลงในกระทะแบบนี้เลยนะครับต้นจะทำเป็นแป้นๆแยกไว้สองชิ้นนะครับสำหรับสองเซิร์ฟด้วยกัน
โอเค ปาล์ม แปลกอยู่ดีครับไม่เป็นไร
จี่ไปสักพักหนึ่งนะครับก็กลับด้านนะครับหนึ่งรอบก่อนนะครับถ้ากระทะเริ่มแห้งจนเกินไปก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้เล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วต้นจะนำฝาปิดนะครับเพื่อเพิ่มนะครับให้เนื้อเนี่ยสุกเร็วยิ่งขึ้นระหว่างรอนะครับต้นจะไปปิ้งขนมปังนะครับทั้งหมดสี่แผ่นโดยตั้งไฟนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาประมาณสี่นาทีนะครับ
ไม่ได้เปลี่ยนหลายหลายปีอะ
แล้วเมื่อกลับมานะเปิดฝาเนื้อของเราเนี่ยจะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะก็เสิร์ฟใส่จานได้เลยนะเริ่มด้วยขนมปังปิ้งของเรานะครับตามด้วยชีสนะครับผักสลัดตามด้วยเนื้อแฮมเบอร์กของเรานะครับแล้วก็หอมแดงจากนั้นท็อปปิ้งด้วยราดซอสมะเขือเทศนะครับเล็กน้อยนะไม่ต้องซีเรียสนะครับทานได้ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะโปรตีน สี่สิบเจ็ด กรัมคาร์โบไฮเดรต สี่สิบหก กรัมไขมัน สิบ กรัมพลังงาน สี่ร้อยหกสิบสอง แคลอรี่นะครับหากเทียบกับเบอร์เกอร์ทั่วไปรับรองว่าอันนี้สุขภาพดีมากกว่าเยอะมากๆนะครับเพราะเราใช้โฮลวีตแล้วก็เนื้อสัตว์ที่ไม่ได้ติดมันเยอะนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเบอร์เกอร์ทั่วไปเนี่ยจะใช้เนื้อสัตว์ผสมกับมันหมูที่เยอะมากๆทำให้พลังงานเนี่ยสูงจนเกินไปนั่นเองนะครับ ก่อนจะไปเริ่มเมนูที่สามนะต้นขอแถมเป็นโบนัสนะครับให้กับของหวานที่ต้นทำเองกินบ่อยมากๆช่วงนี้นะครับช่วยให้หายอยากของหวานได้ดีมากๆเหมาะกับใครที่ชอบซื้อขนมเซเว่นกินนะครับนั่นก็คือ Green Magic High Protein Peanut Cup นะครับวัตถุดิบนะขอไม่แจกแจง budget นะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันสามารถใช้ได้ในระยะยาวมากๆนะครับอย่างแรกนะครับก็คือเนยถั่วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม อย่างที่สองนะครับน้ำมันมะพร้าวนะครับหรือว่าใช้น้ำมันอย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างที่สามนมอะไรก็ได้สามสิบมิลลิลิตรสี่นะครับจะเป็นตัวช็อกโกแลตนะทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะสูตรไม่เติมน้ำตาลนะถ้าใครหาได้จะดีมากๆและอย่างที่ห้านะครับขาดไม่ได้ Proove Plant-Based Protein รสวานิลาอัญชันนะครับตัวนี้เนี่ยจะมี เอ็ม ซี ที Oil นะครับที่ช่วยให้อยู่ท้องได้นานมากๆนะครับแล้วก็มีแอนโทไซยานินนะครับจากอัญชันช่วยบำรุงสายตาของเราอีกด้วยนะครับขั้นตอนการทำนะครับให้เพื่อนๆหักช็อกโกแลตทั้งหมดนะครับใส่ลงในชามก็ได้นะครับต้นจะหักเป็นท่อนๆแบบนี้ไว้ทั้งหมดเลยเสร็จแล้วเนี่ยเติมน้ำมันนะครับลงไปประมาณหนึ่งช้อนครึ่งถึงสองช้อนนะเพื่อเพื่อทำให้ช็อกโกแลตของเราเนี่ยละลายได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นเนี่ยนำเข้าไมโครเวฟนะครับที่ไฟแรงปานกลางประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีนะครับและเมื่อนำออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าช็อกโกแลตของเราละลายเรียบร้อยจากนั้นก็ให้เราเอาช้อนเนี่ยคนนะครับให้มันละลายเป็นน้ำเหลวๆแบบนี้ได้เลย จากนั้นให้เราเตรียมถ้วยฟอยล์นะทั้งหมดหกถ้วยนะครับหาซื้อได้ตามท็อปก็ได้หรือว่าจะเป็นร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ก็ได้ทำการราดช็อกโกแลตของเรานะเป็นชั้นที่หนึ่งนะประมาณหนึ่งช้อนนิดๆนะครับให้ครบทั้งหกถ้วยแบบนี้เลยนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆแนะนำไปเข้า freeze ไว้ก่อนนะทั้งหมดสิบนาทีระหว่างรอเนี่ยเราก็มาเตรียมส่วนผสมชั้นที่สองกันเริ่มด้วยนมนะครับเทลงไปก่อนนิดนึงนะครับตามด้วย Proove Plant-Based Protein รสอัญชันนะครับตอนนี้ต้นจะใส่ไปเลยนะครับสองสกู๊ปโปรตีนจุกๆนะครับนี่พอโดนนมปั๊บนะมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแปลงมันเป็นสีเขียวทีหลังนะครับจากนั้นนะให้เราเอาช้อนนะตีไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมของเราเข้ากันนะถ้าเนื้อของมันข้นเกินไปเนี่ยสามารถเติมนมเพิ่มลงไปได้นะครับแล้วก็ตามด้วยเนยถั่วของเรานะครับซึ่งสามารถประมาณเอาก็ได้นะต้นจะใส่ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนกินข้าวของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นนะก็คนส่วนผสมของเราอีกรอบหนึ่งให้เข้ากันนะครับเติมนมลงไปเล็กน้อยเพื่อทำการละลายให้มันเหลวยิ่งขึ้นเวลาที่เราตักใส่ถ้วยเนี่ยจะได้ไม่ตักยากจนเกินไปนะครับ เมื่อครบสิบนาทีนะครับให้เราเอาถ้วยที่เราแช่ฟรีซไว้เนี่ยมาเติมชั้นที่สองลงไปได้เลยแบบนี้นะ ก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนนิดๆเหมือนกันนะเวลาที่ทำก็พยายามเกลี่ยนะให้ตัวหน้าของมันเนี่ยเนียนมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้ขนมของเราสวยยิ่งขึ้นจากนั้นนะชั้นท็อปปิ้งก็คือโรยด้วยช็อกโกแลตอีกรอบหนึ่งเป็นชั้นปิดท้ายของเรานั่นเองนะทั้งหมดหกถ้วย จากนั้นก็นำไป freeze ทิ้งไว้เลย สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีขึ้นไปนะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัว peanut cup ที่เราได้หลังจาก freeze แล้วนะสามารถทำการแกะฟอยล์ของมันออกแบบนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมกินแล้วนะครับโปรตีน สิบสาม กรัม carb สิบ กรัม ไขมัน แปด กรัม พลังงาน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แคลอรี่ต่อ หนึ่ง ถ้วยนะครับ แคลอาจจะดูสูงแต่ดีกว่ากินของทอดหรือว่าขนมตามท้องตลาดอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นไขมันที่ดีนะครับ แล้วก็น้ำตาลน้อยอีกด้วย แถมยังมี antioxidant นะครับจาก superfood อย่างอัญชันนะครับของตัว plant-based protein เข้าไปเสริมอีกด้วยนะครับ เมนูที่สี่นะครับข้าวไข่เยิ้มทูน่านะครับวัตถุดิบที่ใช้ปลาทูน่ากระป๋องแพ็คสี่นะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบหกใช้หนึ่งกระป๋องต่อมื้อตก สามสิบเอ็ดจุดห้า บาท สอง ไข่ไก่แพ็คสิบห้าฟองเจ็ดสิบห้าบาทใช้หนึ่งฟองตกประมาณห้าบาท สาม สาหร่ายโรยหน้านะครับห่อละแปดสิบสองบาทใช้แค่หยิบมือเท่านั้นเองนะต้นตีไปประมาณสามบาทเครื่องปรุงและข้าวสวยนะประมาณห้าบาทรวมงบต่อมื้อนะครับ สี่สิบสี่จุดห้า บาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายที่สุดเลยนะครับให้เรานำปลาทูน่ากระป๋องของเรานะครับรีดน้ำของมันออกให้หมดนะครับให้เหลือแต่เนื้อทูน่าอย่างเดียวจากนั้นเทลงในชามเตรียมไว้นะครับแล้วก็ตามด้วยข้าวสวยของเรานะอาจจะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถึงสองร้อยกรัมก็ได้แต่อันนี้ต้นจะกินเยอะนิดนึงนะครับน้ำสลัดนะครับสูตร low fat นะครับต้นจะใช้ไปประมาณหนึ่งช้อนกินข้าวนะครับแล้วก็ซีอิ๊วของเราประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นให้เราคลุกข้าวทูน่าของเราเนี่ยให้เข้ากันนะไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วพักไว้นะครับเรามาเตรียมไข่ดาวกันนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับเทน้ำมันลงไปเล็กน้อยจากนั้นตัวจะใช้ทิชชู่นะครับเช็ดน้ำมันส่วนเกินออกแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกระทะร้อนแล้วตอกไข่หนึ่งฟองนะครับลงไปทำเป็นไข่ดาวแบบนี้เลยนะครับ
ที่มาจาก ดูไข่ดาวใบนั้นสิ โอ้โห
ให้ตายเถอะโรบิน
จะบ้าเหรอ มันช่าง
จากนั้นเราปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีนะครับ พอเปิดออกมานะครับเราก็จะได้ตัวไข่ดาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
เราลืมไปอะว่าเราต้อง
จัดจานก่อนนี้
จัดจานก่อนนะนะ
จากนั้นทำการเตรียมข้าวใส่จานของเรานะดูดิเยอะโคตรๆนะครับ
มันก็ต้องเยอะๆอย่างนี้
แล้วเราก็ท็อปปิ้งด้วยไข่ดาวนะครับที่เราทำไว้อย่างตั้งใจนะครับลงไปแบบนี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่สวยงามนะครับ และนี่คือพระเอกของเรานะครับสาหร่ายโรยหน้านะอันนี้ต้นจะหยิบมาแค่หยิบมือนะอย่างที่บอกกันนะโรยหน้าลงไปแบบนี้จะทำให้กลิ่นแล้วก็ความน่ากินของมันจะเพิ่มขึ้นทวีคูณมากๆโปรตีน สี่สิบเจ็ด กรัมคาร์โบไฮเดรต หกสิบห้า กรัมไขมัน สิบห้า กรัมพลังงาน ห้าร้อยแปดสิบสาม แคลอรี่นะครับซึ่งถ้าเราเทียบตระกูลที่เป็นพวกซูชิได้เนี่ยจะเห็นว่าในหนึ่งคำเนี่ยจะมีปริมาณสัดส่วนข้าวที่เยอะมากๆรวมถึงน้ำตาลที่สูงมากๆอีกด้วยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นสามเมนูนะครับบวกหนึ่งโบนัสที่ต้นเอามาแจกเพื่อนๆกันนะครับซึ่งถ้าใครที่ สะดวกนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนะสามารถไปซื้อวัตถุดิบตามต้นได้นะครับแล้วก็ลองทำ meal prep แบบต้นเลยนะครับซึ่งต้นเนี่ยทำไว้เนี่ยเป็นแบบเมนูละ ห้าถึงหก มื้อนะครับแล้วก็ freeze เอาไว้นะครับหรือว่าห่อเอาไว้ในตู้เย็นนั่นเองนะครับก็รีบเอามากินนะภายในห้าวันก็ถือว่าโอเคสำหรับช่องธรรมดาแต่ถ้าใครจะกินนานๆก็แนะนำ freeze เจ็ดวันไปเลยนะจะดีกว่านะเข้า freeze ไปเลยมันจะอยู่ได้นานมากกว่านั่นเองนะครับซึ่งสำหรับใครที่ สนใจนะครับตัว Proove Plant-Based Protein นะครับแบบที่ต้นทำในตัว Peanut ครับนะที่เป็นตัวของหวานนั่นเองนะครับอันนั้นจะเป็นของหวานที่ต้นทำจริงๆนะสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ proove club dot com นะครับหรือว่าลิงก์ใต้ description ของคลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะถ้าใครอยากดูเมนูแบบจัดเต็มนะทั้งหมดสิบเจ็ดเมนูนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อนะเป็น อีบุ๊กได้นะอันนี้เป็นเมนูที่ต้นใช้เวียนนะครับทำแล้วก็กินพร้อมกับออกกำลังกายไปด้วยนะครับทั้งหมดสิบเจ็ดเมนูเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ แอดตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเป็นกำลังใจให้ต้นทำคลิปอาหารแบบนี้มาให้ทุกคนอีกนะต้นรู้สึกว่าสนุกกับการแบบหาเมนูใหม่ๆนะให้เอ่อเขาเรียกว่าคนที่อยากฟิตอยาก healthy ได้กินของอร่อยแล้วก็ยังได้ฟิตหุ่นไปในระยะยาวนะสามารถทำให้เรายืนระยะนะครับกับการ diet ได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะวันนี้ต้องขอตัวไปโซยก่อนนะขอไปเปิดก่อนตอนนี้สาหร่ายเหี่ยวเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ